เซรามิก หมายถึง ศิลปะที่เกี่ยวกับเครื่องปั้นดินเผา เนื่องจากเซรามิกมีรากศัพท์มาจากภาษากรีกว่าเครามอส ซึ่งหมายถึงผ่านการเผา ปัจจุบันเซรามิกหมายถึงผลิตภัณฑ์ที่ทำมาจากแร่ธาตุในธรรมชาติ เช่น ดิน หิน ทราย และแร่ธาตุต่างๆ นำมาผสมกันและทำเป็นสิ่งประดิษฐ์
สวัสดีครับ ชื่อนายรวิวัฒน์ พนมา เซรามิกนะครับ เป็นวัสดุที่มีการใช้งานเมื่อหลายพันปีก่อน ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยเซรามิกเป็นวัสดุที่มีความสำคัญทางวิศวกรรม ที่เกี่ยวข้องกับงานทางอิเล็กทรอนิกส์ แม่เหล็กและพลังงาน ออกเป็นกลุ่มใหญ่ๆนะครับ และสามารถพบได้ทั่วไป ได้แก่วัสดุอนินทรีย์พหุผลึก และผลึกเดี่ยว แก้วอนินทรีย์อสัณฐาน หรือแก้วเซรามิก เป็นต้นครับ
วัสดุเซรามิกดั้งเดิมและวัสดุเซรามิกวิศวกรรม ส่วนใหญ่ประกอบด้วยสองกลุ่มใหญ่ๆคือ วัสดุเซรามิกธรรมดา และวัสดุเซรามิกวิศวกรรม หนึ่ง วัสดุเซรามิกกลุ่มดั้งเดิม เซรามิกประเภทนี้ประกอบด้วยสามส่วนสำคัญ คือดินเหนียว ซิลิก้า และเฟลสปาร์ สอง วัสดุเซรามิกวิศวกรรม เซรามิกประเภทนี้ส่วนใหญ่ประกอบด้วยสารบริสุทธิ์ หรือว่าสารที่เกือบบริสุทธิ์ วัสดุเซรามิกวิศวกรรมที่สำคัญก็เช่นพวกอะลูมินา ซิลิคอนไนไตรท์ และซิลิคอนคาร์ไบด์
การแบ่งชนิดของวัสดุเซรามิกตามลักษณะการใช้งานผลิตภัณฑ์เซรามิกในอุตสาหกรรมแบ่งออกเป็นแปดชนิดคือ หนึ่ง ผลิตภัณฑ์เครื่องปั้นดินเผาแบ่งตามลักษณะเนื้อของดินได้สองชนิดคือ ชนิดที่ดูดซึมน้ำได้ มีทั้งชนิดที่เคลือบและไม่เคลือบ ชนิดที่ไม่เคลือบได้แก่ พวกดินเผาทั่วไป สอง ผลิตภัณฑ์เครื่องแก้ว เป็นผลิตภัณฑ์เซรามิกที่ทำมาจากทราย โดยนำมาหลอมเหลว แล้วนำขึ้นไปเป็นรูปวิธีการต่างๆ สาม ผลิตภัณฑ์วัสดุทนไฟ วัสดุทนไฟมีหลายชนิด ซึ่งขึ้นอยู่กับวัตถุดิบที่นำมาผสมและคุณสมบัติที่ต่างกัน สี่ ผลิตภัณฑ์ปูนซีเมนต์นับว่ามีประโยชน์และมีความสำคัญมากในปัจจุบัน เพราะนำมาใช้งานก่อสร้างประเภทต่างๆมากมาย เช่นอาคารถนน ห้า ผลิตภัณฑ์โลหะเคลือบ ได้มีผู้ไปประดิษฐ์สิ่งประดิษฐ์ต่างๆ เช่น การเคลือบบนโลหะทำให้เป็นภาชนะเครื่องใช้ เครื่องประดับ เช่น ช้อนปิ่นโตและกะละมัง ผลิตภัณฑ์สิ่งขัดถู ปัจจุบันสิ่งขัดถูมีชื่อเรียกต่างๆ กันตามวัสดุที่ใช้ผสม เช่น ซิลิคอนคาร์ไบด์ อะลูมินัสอะเบรซีฟ ทำเป็นเครื่องมือแพทย์ เช่น หินกรอ เป็นต้น
บทต่อมานะครับเป็นบทของการออกแบบผลิตภัณฑ์เซรามิกนะครับ การออกแบบ การออกแบบนะครับ เป็นการถ่ายทอดจินตนาการ ของผู้ผลิตนะครับ ออกมาเป็นในรูปแบบผลิตภัณฑ์ที่แปลกใหม่ขึ้น เป็นรูปแบบที่พัฒนาจากรูปแบบสิ่งเก่านะครับ มาให้เป็นรูปแบบใหม่ขึ้น สอดคล้องเกี่ยวกับวัสดุการผลิตประโยชน์ แล้วก็ความต้องการนะครับ จุดมุ่งหมายในการออกแบบนะครับ จุดมุ่งหมายก็คือ เพื่อให้ใช้ประโยชน์ของผลิตภัณฑ์เนี่ยให้เกิดการใช้ได้มาก ให้สูงขึ้นเข้าไปอีก มีความปลอดภัยต่อผู้ใช้ มีความสวยงาม แล้วก็ทันสมัยมากขึ้น จุดมุ่งหมายเพื่อประโยชน์ในการใช้สอยนะครับ เป็นการออกแบบผลิตภัณฑ์เซรามิกเพื่อนำไปใช้ ผลิตภัณฑ์ที่มีจุดมุ่งหมาย ที่เด่นชัด เพื่อจะตอบสนองทางด้านประโยชน์เป็นสำคัญครับ และอย่างสุดท้ายนะครับ จุดมุ่งหมายทางด้านศิลปะบริสุทธิ์นะครับ ซึ่งเป็นศิลปะแห่งงานที่เกิดจากการขยันฝึกฝน ความภาคเพียรของทางด้านทักษะและสติปัญญาของมนุษย์นะครับ เพื่อแสดงออกมาถึงอารมณ์สุนทรีย์งานศิลปะ ของแต่ละคนก่อให้เกิดสติปัญญาและความสะเทือนใจแก่ผู้ที่ต้องการซื้อหรือผู้ชมนั่นเองครับ
สวัสดีครับ ผมนายฉลองชัย โสนรินทร์ บทที่สามนะครับ วัตถุดิบที่ใช้ในการผลิตภัณฑ์เซรามิกนะครับ วัตถุดิบที่ใช้ในการผลิตภัณฑ์เซรามิก แบ่งออกได้เป็นสองประเภทคือวัตถุดิบ หนึ่ง วัตถุดิบประเภทที่มีความเหนียวนะครับ สอง วัตถุดิบประเภทที่ไม่มีความเหนียวนะครับ หนึ่ง วัตถุดิบประเภทที่มีความเหนียวได้แก่ ดินชนิดต่างๆนะครับ เช่น ดินขาว ดินดำ ดินทนไฟ ดินเบนโตไนต์ ดินเอิร์ธ ดินเอิร์ธเทนแวร์ ดินสโตสโตนแวร์ แล้วก็สลิปแคร์ครับ สอง วัตถุดิบประเภทที่ไม่มีความเหนียว วัตถุดิบประเภทไม่มีความเหนียวส่วนใหญ่ได้แก่พวกหินชนิดต่างๆ ที่มีคุณสมบัติทางฟิสิกส์และเคมีแตกต่างกันไปตามแต่ละชนิดนะครับ ซึ่งหินต่างๆเหล่านี้ มีความสำคัญเพราะต้องนำมาผสมลงไปในเนื้อหิน และดิน ปั้นและน้ำเคลือบเพื่อให้ได้เนื้อดินปั้นและ น้ำเคลือบที่มีคุณภาพตามความต้องการที่จะนำไปใช้กับผลิตภัณฑ์เซรามิกชนิดนั้นๆครับ